สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EY3lY Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวหูฟัง gaming gear กันอีกแล้วค่ะ กับในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวหูฟังจากค่าย Onikuma นั่นเอง ซึ่งก็มาในรูปแบบของน้องหูแมวกันอีกแล้วนะคะ ในรุ่น K9 Professional Gaming Headset นั่นเองค่ะ ซึ่งในตัวนี้นะคะก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็จะมีความแตกต่างกับตัว Pink Edition ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวกล่องของหูฟัง K9 รุ่น Professional Gaming Headset นะคะ หรือก็คือรุ่น DEMON Edition นั่นเองค่ะ หูฟังจากค่ายนี้นะคะ ก็เช่นเคยเลยค่ะ รับประกันถึง 2 ปีเลยนั่นเอง ใช้กันได้ยาวๆแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ แล้วก็หูฟังตัวนี้นะคะ ก็เป็นหัวเสียบแบบ USB ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการรับเสียงเนี่ยจะเป็นระบบแบบ 7.1 ด้วยดีงามมากๆเลยนะคะ เหมาะกับสายเล่นเกมที่อยากจะฟังแยกเสียงที่ชัดเจนเลยค่ะ และรายละเอียดข้างกล่องอื่นๆนะคะ ก็จะมีคำเคลมอยู่นะคะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยป้องกันเสียงรบกวนได้ดี รวมถึงตัวไมค์ของเขานะคะ ก็เป็นระบบที่สามารถตัดเสียงรบกวนแบบสิ่งรอบข้างได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆตามหน้ากล่องเนาะ แล้วก็หูฟังตัวนี้ก็มีไฟแบบ RGB ด้วยนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นไฟที่ไม่สามารถปรับแต่งได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูของข้างในกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวแกะแบบไปพร้อมๆกันเลย <laughs> บอกเลยว่า เพิ่งแกะกันเลยทีเดียวนะคะ อันดับแรกที่เราจะเห็นเลยนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ นี่หน้าตาคู่มือเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเป็นคู่มือนะคะ การปรับแต่ง driver ต่างๆนะคะ ก็สามารถแบบมาอ่านกันได้เนาะ แล้วก็ ต่อจากคู่มือก็จะเป็น หูฟังกันเลยนะคะ ห่อ bubble มานะคะ แล้วก็นอกจากหูฟังเนี่ยก็จะเป็นตัวหูแมวนะคะ นี่ก็จะห่อพลาสติกมานะคะ จะมีอยู่2อันเนาะ นี่หน้าตาหูแมวที่อยู่ในถุงพลาสติกนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ตัวหูแมวที่เขาเอาไว้ประกอบตรงหูฟังเนี่ยก็จะเป็นยางซิลิโคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบเหมือนแผ่นอลูมิเนียมปะ แบบมีความเป็นโครเมียมเนาะทั้งสองข้างเลยนะคะ พอโดนไฟก็จะวับแวบวับแวบ <laughs> แบบนี้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะ bubble ออกกันเลยนะคะ หน้าตาหูฟังแบบเพียวๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็น headphone นะคะ headset ใช่ไหม แบบเป็นฟองน้ำอ่ะเฮ้ย ฟองน้ำนิ่มอยู่นะ นี่ก็คือแบบหนานุ่มมาก อายรู้สึกว่ามัน นิ่มกว่าตัวที่เป็น Pink Edition นะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็ ตรงไมค์นะคะ ตรงไมค์ที่เขาให้มาเนี่ย ตรงเนี้ย เขาเป็นแบบว่าใส่ฟองน้ำมาให้เลยนะคะ ก็แบบว่าสามารถกันลมได้เนาะตอนเราพูดไมค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ถอดออกได้นะ เนี่ย หรือว่าจะใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ยึดเข้ายึดออกเนาะ เก็บได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็หน้าตาหูฟังเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตัว control นะคะ นี่ ที่จะเป็น inline control นะคะ ก็จะเป็นตามสไตล์ของรุ่น K9 อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำนะคะ ก็จะมีทั้งตัวเพิ่มลดเสียงหูฟังนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมค์แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟของตัวหูฟังนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหัว USB นะคะ หูฟังตัวนี้เป็นหัว USB นะคะ ซึ่งจะเป็นหัว USB แบบสีทองด้วยนั่นเอง ถือว่าดีงามมากเลยนะ แล้วก็จะมีตัว กรองสัญญาณด้วยนะคะ แบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะกับตัว หน้าตาหูฟังเนาะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างน้อนก่อน และนี่ก็คือหน้าตาหูฟังนะคะ ที่พอประกอบร่างน้องเสร็จแล้วก็จะมีหูอย่างนี้เนาะ อันนี้เนี่ยก็คือจะถอดเข้าถอดออกได้นะคะ แล้วก็ใส่ได้นะ แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้มันก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบตามสรีระที่เราต้องการได้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ดีกว่า อันนี้ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ นี่แบบนี้เลย ชุบชุบชุบ เดี๋ยวลองใส่ดู เอ้ย นี่ พอใส่ออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะ กับน้องหูแมวสีดำอันนี้นี่เอง เป็นไง เอ้ย สวยอยู่นะ มันก็ได้อีก feeling หนึ่งปะ จากสีชมพูมันจะแบ๊วๆใช่ไหม อันนี้คือก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมีความแบบดูเข้มนะคะ ดูขรึม แล้วก็จริงๆไอว่าผู้ชายน่าจะใช้ได้เนาะ ใครที่แบบว่าอยากได้หูฟังที่มันมีหูแมวแบบน่ารักน่ารักอะแต่แบบถ้าเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะรู้สึกแบบมันหวานไปใช่ปะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำมันเนี้ยก็อาจจะไม่เคอะเขินเนาะ แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ คือแบบมันเท่มากอะ คุมธีมมากเลยอะวันนี้ <laughs> แล้วก็ส่วนของไมค์นะคะ ตามที่บอกไปว่ามันยืดเข้ายืดออกได้ใช่ปะแล้วอันเนี้ยมันจะมีฟองน้ำมาให้นะคะ เท่ากับว่าทุกครั้งที่เราพูดผ่านไมค์อ่ะไอ้เจ้าฟองน้ำอันเนี้ยก็จะช่วยแบบว่ากันลมแล้วก็กรองเสียงนะคะ ซึ่งจะทำให้เสียงมันน่าจะดีขึ้นเนาะ ก็จะเป็น ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามาใช่ปะก็จะแตกต่างกับตัวที่มันเป็นสีชมพูเนาะ เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดอะตัวสีชมพูเขาจะไม่มีฟองน้ำอันนี้มาให้นะ แล้วก็ไอ้ก้านตรงเนี้ยก็จะมีความแบบยืดหยุ่นนะคะ สามารถแบบปรับให้เข้ารูปหน้าก็ได้เนาะ หรือใครที่แบบว่าไม่อยากใช้ฟองน้ำอะมันก็สามารถถอดออกได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะหน้าตาฟองน้ำนะคะ นี่ ก็แบบว่าปรับสรีระมาให้แล้วอะถ้าเกิดใครซื้อมาจะเห็นว่าแบบ มันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะ คือมันไม่ใช่พังนะคะ มันเป็นสรีระที่เขาเอาไว้ใส่กับตัวไมค์นะคะ ให้มันเข้ารูปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตอนเก็บอะมันก็จะเฉียงๆใช่ปะมันจะไม่ใช่ตรงๆไง มันก็จะแบบ ฟองน้ำมันก็จะไม่เสียรูปอะเห็นปะ นี่ตามนี้เลย พอเราเสียบสาย USB ที่คอมนะคะ ก็จะมีไฟ RGB ขึ้นตรงนี้นั่นเองเนาะก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีไฟ RGB มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะว่ามันก็สามารถ control ได้ใช่ไหมว่าเราจะเปิดหรือปิดเนาะนี่เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูเลย อันนี้ยังเปิดอยู่นะ ถ้าเกิดปิดเนี่ยก็เลื่อน ก็จะเลื่อนแกลกเข้ามาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือปิดไฟแล้ว ถ้าอยากจะเปิดเหมือนเดิมก็ เลื่อนเปิดได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ บางทีแบบถ้าเกิดเราเล่นเกมตอนมืดๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้มันมีไฟแยงตาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบปิดก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากจะเปิดไว้เพื่อให้มันสว่างระหว่างเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบใส่สวยๆเท่ๆก็สามารถเปิดได้เนาะ ตอนนี้ก็แบบมี control นะคะ ตามที่บอกไว้นะคะ นี่รวมทั้งก็ปุ่มเปิดปิดไมค์ก็เช่นกันนะคะ ก็อันนี้ปิด อันนี้เปิดเนาะ ตามที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะ ในตัวของฟังก์ชันที่เป็น inline control เนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ driver หูฟังตัวนี้ดีกว่าค่ะ คือจริงๆแล้วว่าหูฟังตัวนี้คือถ้าเกิดเราจะเสียบใช้เนี่ยสามารถเสียบใช้ได้เลยนะ แต่เพียงว่าตัวหูฟังเนี่ยมันเป็นรุ่น 7.1 นะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราโหลด driver ของเขามาใช้เนี่ย มันจะมีความสามารถที่มากกว่าหูฟังปกติ เพราะว่ามันจะสามารถใช้ฟังก์ชันที่เราจะสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางอ่ะแบบสไตล์ 7.1 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปโหลดดูโปรแกรมพร้อมๆกันเลยเนาะว่านอกจากตัวโปรแกรมฟังก์ชันเสียงแล้วอ่ะมันสามารถปรับแต่งอะไรได้อีกเนาะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเข้าสู่ลิงก์เว็บไซต์ของตัว Onikuma Gaming กันก่อนเนาะ โดยตัวลิงก์อันนี้เนี่ยอายก็จะแปะไว้ใต้กล่อง description นะคะ หรือก็คือใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าลิงก์มาดาวน์โหลดกันได้เนาะ พอเราเข้าสู่หน้าต่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นหน้า home เนี่ย เราก็จะต้องเลือกเมนูตรงดาวน์โหลดกันก่อนเนาะ พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็น driver ของตัว Gaming Gear ของค่ายเขาทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งสำหรับในการดาวน์โหลด driver อันนี้เนี่ย เราก็จะต้องเลือกดาวน์โหลดที่เป็น onikuma 7.1 Surround Sound Gaming Headset นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะต้องเลือกดาวน์โหลดนะคะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยใช้ Windows อะไรนะคะ ก็เลือกดาวน์โหลดที่เป็น Driver Setup อันนั้นนะคะ อย่างของ I ใช้ Windows 10 นะคะ ก็เลือกลิงก์ที่เป็นเขียนว่า Win 10 ตรงนี้นั่นเองเนาะก็กดดาวน์โหลดกันได้เลย ส่วนวิธี Setup Driver นะคะ เราก็จะต้องมาแตกไฟล์ให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ กับตัว Driver ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นั่นเองเนาะอันนี้เนี่ยก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำการ Setup นะคะ เมื่อแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตรง Setup ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ทำการลง driver เครื่องเราให้เรียบร้อยกันไปนะ ในระหว่างลง driver เนี่ยก็แนะนำว่าให้เสียบหูฟังกันก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา run ตัวโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เห็นตัวหูฟังของเรานะคะ อันนี้ก็ทำการกด next next อะไรกันไปเนาะ จะลงที่ไฟล์ไหนโฟลเดอร์ไหนก็เลือกกันให้เรียบร้อยนะคะ และเมื่อเรา setup เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าให้เรา restart คอมนะคะ อันนี้ก็ทำการกด restart คอมให้เรียบร้อยกันไปนะ หลังจาก restart คอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการลง driver หูฟังตัวนี้นี่เองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามุมขวาล่างของเราเนี่ยตัว driver ก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกด Open ขึ้นมาได้นะคะ เพื่อจะทำการ setting หูฟังของเราตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าตามที่บอกไปนะคะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็น 7.1 เนาะซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถปรับแต่งการรับเสียงของเราได้แบบรอบทิศทางตามแต่ใจต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของ driver เนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ซึ่งก็มากดตรงฟันเฟืองหรือว่า setting ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงเมนู language select นี้นะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นั่นเองอ่ะก็ทำการตกลงได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราอ่านได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนวิธีการตั้งค่าเสียงเนี่ยตรงนี้ก็ตามที่บอกไปแล้วนะคะว่า เราสามารถปรับแต่งเสียงได้ตามต้องการนะคะ ด้วยความที่มันเป็น 7.1 เนาะ อย่างตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีเสียงซ้ายกับขวาใช่ไหมตัว L กับตัว R เนาะก็ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้เนี่ยมันก็จะปรับเสียงเท่ากันทั้งสองฝั่งใช่ปะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับแต่งการรับเสียงให้ไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น อยากจะให้ฝั่งขวาเนี่ยรับเสียงได้ดังกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมากดปลดล็อกตรงนี้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการปรับแต่ง ตามนี้เลย อย่างเช่นอยากให้ตัว R เนี่ยฝั่งขวาหูฟังของเราเนี่ย ดังชัดมากขึ้น ก็กดปรับแต่งไป แล้วก็อยากให้ฝั่งซ้ายตัว L เนี่ย รับเสียงได้น้อยลงหน่อยก็กดเลื่อนลงมานี้ก็ได้นะคะ และเมื่อปรับแต่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถกดล็อกได้นะคะ เพื่อให้เป็นค่าสถานะตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิด อยากจะปรับขวาให้เบากว่านี้แต่ว่าอยากให้ความ balance เสียงฝั่งซ้ายเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมเนี้ยซึ่งพอเรากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะคะ มันจะได้ล็อกไว้นะคะว่าให้ความห่างของเสียงเนี่ยมันปรับแต่งประมาณนี้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สามารถมาปรับแต่งกันได้เนาะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการรับเสียงของหูฟังกันค่ะว่าหลังจากที่เราปรับแต่งกันแล้วนะคะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะรับเสียงความเป็น 7.1 ได้จริงหรือเปล่าหรือว่ารับเสียงตามที่เราปรับแต่งได้ถูกต้องกันไหมนะคะ แล้วก็การทดสอบเนี่ยไอก็จะเอาตรง Audio Mixer ตรงนี้นะคะขึ้นมาให้เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวหลอดรับเสียงนะคะ ทุกครั้งที่เรากด play ตัวเพลงของ YouTube เพื่อจะทำการทดสอบเสียงตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นหลอดยังไงนะคะ ถ้าเกิดขึ้นหลอดบนเนี่ยก็คือจะเป็นการออกเสียงฝั่งหูฟังด้านซ้ายนะคะ ส่วนหลอดข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเสียงที่จะรับออกมาจากทางด้านขวานะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองอันก็คือจะเป็นการออกเสียงทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยค่ะ
This is the left channel.
อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะที่ไอปรับเสียงต่ำไว้นะคะ ก็สังเกตได้ว่าเสียงมันเบา มาก
Next, we have the center channel.
ส่วนอันนี้สองข้างเลย
Over here is the right channel.
อันนี้ฝั่งขวาแล้วนะคะ หลอดข้างล่างตามนี้นะ
This is the right surround channel.
ก็ยังฝั่งขวาอยู่
Now the right rear surround channel. Next, the left rear surround channel.
อันนี้ฝั่งซ้ายแล้วค่ะ ตามที่ไอ setting ไว้คือฝั่งซ้ายไอเบามาก มันก็จะขึ้น เบามากๆ
This is the left surround channel.
เลย การทดสอบเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทดสอบได้ด้วยตนเองนะคะ ก็เทคนิคก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการทดสอบการรับเสียงของหูฟังตัวนี้นะคะ ว่ารับเสียง 7.1 ได้จริงไหมชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงไมค์กันดีกว่าค่ะว่าไมค์ของหูฟังตัวนี้เนี่ยจะสามารถรับเสียงได้ดีแล้วก็ตัดน้อยได้จริงไหมนะคะ จากอันนี้นะคะอายยังใช้เสียงจากไมค์ที่เป็นคอนเดนเซอร์ของอายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นไมค์ของหูฟัง K9 Professional Gaming Headset กันนะคะ โดยตอนนี้นะคะอายได้เปลี่ยนเสียงไมค์แล้วนะคะ กลายเป็นเสียงไมค์จากหูฟัง K9 Professional Gaming Headset แล้วนะคะ เสียงเป็นอย่างไรบ้าง เสียงดังหรือเปล่า เสียงชัดไหมนะคะ มี noise หรือเปล่านะคะ ก็ลองดูตามเกณฑ์หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดไอเงียบเนี่ยให้สังเกตดูตรงที่เป็นคลื่นสีเหลืองนะคะ ว่ามันจะมีเสียง noise เข้ามาแทรกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไอจะลองเงียบดูนะ 1 2 3 โอเค ตามที่เห็นก็คือ แทบจะไม่มีลูกคลื่นขึ้นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยพอไอพูดปุ๊บเนี่ยไอตรงลูกคลื่นสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมเพราะว่าเราพูดเข้าไมค์ไงก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือยังใส่ตัวที่มันเป็นฟองน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองถอดออกว่าเสียงมันจะแตกต่างกันไหมนะคะ เดี๋ยวไอลองถอดออกนะ อันนี้คือถอดออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเงียบดูว่าจะมีเสียงน้อยหรือว่าเสียงหายใจอะไรของไอเนี่ยมันเข้าไปหรือเปล่านะคะ 1 2 3ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีลูกคลื่นสีเหลืองขึ้นมาระหว่างตอนที่ไอเงียบเลยนะคะ ก็ลองฟังเสียงกันดูนะคะว่าระหว่างที่ถอดฟองน้ำนะคะ กับใส่ฟองน้ำเนี่ยเสียงมันแตกต่างกันไหมนะคะ กับตัวไมค์หูฟัง K9 Professional Gaming Headset ตัวนี้นะคะ ก็ชอบเสียงแบบไหนนะคะ ก็ลองฟังกันเอาเองเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวหูฟัง Gaming Gear นะคะ รุ่น K9 Professional Gaming Headset ตัวนี้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ความแตกต่างกับรุ่น Pink Edition นะคะ ก็คือสีนี่แหละนะ มันเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้หญิงใส่แล้วก็คงน่าจะเท่น่าดูนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ที่มันแตกต่างกับตัวรุ่น Pink Edition นะคะ ก็คือตัวไมค์นะคะที่เขาแถมมาให้เนี่ยคือมันจะมีฟองน้ำมาให้นั่นเองค่ะ ก็จะแตกต่างกับตัว Pink Edition ที่ทั้ง 2 รุ่นของ Pink Edition เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว 3.5 หรือ 7.1 เนี่ยก็คือจะไม่มีฟองน้ำแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็สำหรับหูฟังตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้หัวเสียบแบบ 3.5 แบบที่มันจะเป็นตัวแยกแบบนี้เหมือนตัวที่ไอเพิ่งรีวิวไปของ Pink Edition ใช่ไหม ก็คือมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกรุ่นมั้งแล้วก็จะไม่มีหูแมวมาให้นะคะสำหรับสีดำที่มีหูแมวเนี่ยจะเป็นหัว USB แล้วก็เป็นหูฟังแบบ 7.1 เท่านั้นเนาะ ก็จะแตกต่างกับตัวสีชมพูที่เป็น Pink Edition นะคะ ที่จะมีหัวเสียบทั้งแบบ USB แล้วก็หัวเสียบแบบที่เป็นแจ็ค2หัวแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหัวเสียบแบบ 3.5 นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว USB ที่เป็นสีชมพูเนี่ยก็คือจะเป็นฟังก์ชันเสียง 7.1 เหมือนกับตัวสีดำตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็เท่ากับว่าใครชอบสีไหนอย่างไรเนี่ยก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะคะ หรือว่าจะไปดูตัวคลิปที่ไอเคยรีวิวสีชมพูไว้นะคะ ก็เอาไว้สำหรับการประกอบการตัดสินใจก็ได้นะคะ เพราะว่าความแตกต่างของมันเนี่ยก็คือสีแหละหลักๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ เอาจริงๆ <laughs> แต่โดยส่วนตัวรู้สึกว่าฟองน้ำสีดำอันเนี้ยเหมือนจะนิ่มกว่านะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ไอใส่มาตอนนี้เนี่ยคือไม่ค่อยหนีบหัวสักเท่าไหร่อะนึกออกปะอันนี้เนี่ยคือน่าจะเป็นความลำบากของทุกคนมากๆเลยนะว่าอยากจะใส่หูฟังอะไรแบบนี้แล้วก็มีหูแมวใช่ปะแต่บางทีอะมันรู้สึกว่าบีบขมับมากเกินไปอะแต่รู้สึกสีเนี้ยตัวเนี้ยคือไม่ค่อยบีบเลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวสีชมพูอะคือมันไม่ใช่มันไม่ดีนะ สีชมพูคือฟองน้ำก็นิ่มเหมือนกันนะคะไอ้ตรงเนี้ยเขาก็มีเสริมมาให้เหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกใส่ตัวสีชมพูแล้วมัน ใส่นานๆไปอ่ะมันจะหนีบมากกว่านิดนึงอ่ะแต่ตัวนี้คือใส่มาตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ทำคลิปมาเนี่ยก็หลายชั่วโมงอยู่นะ <laughs> ไม่เจ็บเลย ถือว่าโอเคแล้วก็ทำได้ดีอยู่นะ แล้วก็ราคาหูฟังตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,150 บาทนะคะ อันนี้เนี่ยก็สามารถไปจับจองซื้อกันได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Shopee Lazada หรือว่าจะสั่งซื้อทางแฟนเพจของตัว Onikuma ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เนี่ยคือบอกก่อนเลยนะคะว่ามันประกันถึง 2 ปีนะคะ โดย SoulStone นะคะ ซึ่งใครที่สนใจก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้แล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ในครั้งหน้าน่ะเดี๋ยวอายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไร หรืออยากให้อายรีวิวอะไรเป็นพิเศษนอกจากหูฟังกันบ้างเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย